วันที่สองของเซิร์ฟหกสามหกมีอะไรบ้างไปดู ใน login วันที่สองนะครับ มันก็จะมีแจกตั๋วแดงสิบใบนะ ตอนนี้เรามีตั๋วแดงอยู่ยี่สิบแล้วก็ตั๋วเหลืองอยู่สิบห้านะ ไปเปิดประเดิมด้วยตั๋วเหลืองนะครับผม ตอนนี้ ไอ ดี เราก็เหมือนเดิมนะ ไม่มีตัวคอ หวังว่าจะได้ตัวคอดีๆมาใช้ โอ้ พวกใต้ดิน ไม่เป็นไรมา ตัวแดงอีกยี่สิบใบ ออกหน่อยเหอะ เอส เอส อาร์ ไม่ก็ออกตัวคอก็ได้ มาฮะ ไซตามะ ชาร์จต่อย เฮ้ย เฮ้ย ค้าง เฮ้ย กระตุกว่ะ เอาว่ะ มาแล้วไหม เอส เอส อาร์ สีทองอ่ะ อุกกาบาตสีทอง เอาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทองแฝด เอ้ย ม่วงแฝดด้วย เอาดิ ตัวคอต้องมาแล้วไหม ตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำอ่ะ ไม่ใช่พี่ก้ามนะ พี่ก้ามมึงอย่ามานะ สเน็กตัวแรก โอเค เฮ้ย เอาว่ะ ทองแฝดว่ะ ทองแรกออกมาแล้ว คิดอยากจะเป็นต้องปีศาจอะไรฮีโร่ เอ้ย กาโร่เหรอ กาโร่ เอ้ย เอ้ย ตัวธรรมดา เอ้ย ไม่ใช่ลีดอัพ สวย อีกตัวหนึ่ง พี่ก้ามมึงอย่ามานะพี่ก้าม คุ้มกันยานอะไรอะ เกริว หรือเปล่า เมลซากาดร้อยคมหนาม โอเค ไม่ได้ใช้ฮะ แต่ก็รู้สึกดีกว่าได้พี่ก้าม โอ้ย แล้วก็ไอโรน โอ้ ไม่ได้ตัวคอว่ะ ไม่เป็นไรฮะ มา จัดอีกสิบใบ ออกมาได้เหอะ ตัวคอ แต่เมื่อกี้เราก็ดีใจละ ได้กาโร่ มาชาร์จ มีกระตุกนิดนึง ทองออกมาอีกหรือเปล่า ออกมาประกายเป็นอุกกาบาตสีม่วง โอ้ เกลือเกลือ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้ ฟูเคเกา อ่า ซึ่งวันนี้ถ้าเลเวลสามสิบ มันก็จะมีแพ็คคัมภีร์ออกมาด้วยใช่ปะ เออ ผมก็ว่าจะเติมยัดอยู่ อ่า งั้นผมขอแบบไปฟาร์มให้เวลสามสิบแป๊บนึง มา ก็จะมีบาง quest นะที่ยังไม่ทำ ก็รับไปเลย ยี่สิบเจ็ด เด้งเป็นสามสิบพอดี โอเค เราก็จะจัดเลยนะฮะสำหรับแพ็ค อี เอ็กซ์ พี แล้วก็จะไปฟาร์มต่อเลย หลังจากเราเวลสามสิบ มันก็จะมีไอ้กิจกรรมตรงนี้นะที่ login ตั๋วดำนะ ซึ่งไอ้กิจกรรมนี่แหละ อ่า ถ้ามันดองทันอะ แบบผมอาจจะได้ร้อยแปดสิบใบในแบบหนึ่งเดือนครึ่ง เออ ก็อาจจะทันจักรพรรดิเด็กที่จะ return มา ให้กดรับตั๋วดำยี่สิบใบก่อนนะ เออ หลังจากเราไปฟาร์มมาก็มาครับ จัดอีกสักสิบใบแดงไว้ ออกมาได้เหอะ อุกกาบาตสีม่วงอ่ะ เอาเป็นอุกกาบาตสี ม่วงโอ้ยไม่เป็นไร คอมาเถอะ ผมขอตัวคอเถอะพี่ ออกมาหน่อยได้ไหมอ่ะ โอ้บีคิง เกลือโอ้ล้างเกลือได้ ตัวเหลืองครับ แต่เรายังมีตัวม่วงเราอีกหนึ่งใบอยู่นะ แต่ตัวคอออกมาหน่อยได้ไหม ไม่ออกว่ะ มาเรายังมีตัวม่วงนะ มาราชาออกมาเหอะราชาทะเลอะ ถ้าออกมาเราก็จะหาหินจากไอกิจกรรมบาคุซันนะ โอ้ไม่ออกเจ็ตไนกายฮีโร่ระดับบีโอ้ มาเราจัดแพ็คนี้กันดีกว่านะครับผมพันเพชรนะซื้อไปสามแพ็คเลยแล้วเราก็จะไปฟาร์มของฟ้ากันนะ ซึ่งเอาไว้เจอกันตอนฟาร์มของฟ้าเสร็จนะครับผม มาฮะมาดูผลประกอบการกันว่าของฟ้าเราเป็นไงบ้าง มาตอนนี้เราใส่ของเขียวผสมกับฟ้านะ โอเคเฮ้ยก็ไม่แย่ของโจมตีเยอะว่ะเอาว่ะ อ่า เอช พี ใส่ให้เจนอสไปก่อนนะ เอ่อเอ้ยนี่มี เอช พี เอช พี เอ้ยใส่ เอช พี ความเร็วดีกว่าผมว่า โอเคแล้วก็ อ่ามี เอช พี อีกอัน ใส่เข้าไป เอาว่ะฟูว่ะ เอช พี มีอีกไหมมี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 ใส่เข้าไปเออ แล้วก็ต่อไปกาโร่อ่าโจมตีโจมตีมีอยู่ใส่อันนี้ดีกว่า อ่ามีโจมตี โอเคใส่เข้าไป แล้วก็กางเกงโอ้ยเป็นอะไรเนี่ย อ่ามีโจมตีอยู่โอเค โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วก็อันนี้ใส่โจมตีโจมตีไป มาตัวต่อไป โจซีโอเคโจมตีไป เสื้อเราได้น้อยแฮะ แล้วก็รองเท้า อ่าใส่อะไรดีอะ โจมตีความเร็วแล้วกันผมว่า ไม่สิผมว่าเอาความเร็วมาให้กาโร่ดีกว่า เออผมเอาความเร็วมาให้กาโร่ ให้กาโร่เปิดก่อนนะครับผม แล้วก็โจมตีโอเคใส่โจมตีธรรมดาไป แล้วก็ไม่ต้องใส่หรอกความเร็วผมว่าเออเราเน้น stat ดีกว่า ของเขียวก็ โจมตีฮะเราได้แต่ของโจมตีแล้วเนี่ย ก็ถือว่าไม่ได้แย่ครับผม โอเคเว้ยพลังเด้งขึ้นเป็นห้าหมื่นแล้วอะ โอเคฮะหลังจากเราอัดทุกอย่างมานะก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละแต่ผมว่าน่าจะเพิ่มได้อีกอยู่เพราะว่า วันนี้เรายังไม่ได้รับพลังงานเลยนะเออแล้วก็วิดีโอนี้ก็ยังไม่ได้ดูเลย อ่าตอนนี้พลังอยู่หกหมื่นสามนะเวลสามสิบห้าผมว่าวันนี้น่าจะได้แค่สามสิบห้าเต็มที่ก็ สามสิบ หกต้นๆน่ะ แต่ก็ผมว่าก็ไปยากอยู่มาเรามี ตั๋วแดงอยู่สิบใบมามาจัดสักหน่อย มาเราจะไม่สุ่มตู้เลทเราสุ่มตู้ธรรมดา มา ออกหน่อยอะตัวคออะพี่ ผมขอหน่อยเถอะ เอ้ยค้างว่ะเอาว่ะ ออกมาเป็นอุกกาบาตสี เอ้ยทองมาแล้วว่ะแต่อันเดียวโอเค มาแล้วเถอะ อย่าพิกล้าม อะไรอ่ะข้าคือคนที่พวกแกตามหาร่างสมบูรณ์ อาชูรา โอ้โห โอเคฮะ ก็ ไม่น่าได้ใช้อะ เอามาปลดล็อกฟิกเกอร์ได้อยู่ แต่อยากได้พวกหน้ากากหวานอะไรมากกว่า แล้วก็ตรงนี้เอ้ยตั๋วม่วงห้าใบป่ะ ใบสุดท้ายแล้วเฮ้ยออกเลยเหอะ สีทองอ่ะ ลูกแก้วอ่ะลูกแก้วราชาทะเลอ่ะ มา ออกให้ผมหน่อยเถอะพี่ ต่อยอุกกาบาตสีฟ้า โอเคฮะหลังจากเกลือเมื่อกี้แล้วก็ไปดันพลังมาได้ขึ้นอีกนะตอนนี้อยู่ที่เจ็ดหมื่นอ่า เวลก็สามสิบห้าเหมือนเดิมนะก็ขึ้นยากอยู่ แล้วก็มีคนอันมา อ่าไม่มีอะไร อ่าซึ่งตอนนี้เรามีตั๋วเหลืออยู่ยี่สิบใบ ก็ เราก็หวังเหมือนเดิมนะว่าจะได้ตัวคอ มา ตัวคอออกหน่อยเถอะ โอ้กดดิ้นบอลมาทำไม อยากได้ตัวคอ ขอตัวคอได้ไหมอะ มา เฮ้ย การกำจัดเหล่าฮีโร่ให้หมดสิ้นแล้วโลกใบนี้จะเป็นของพวกเราน่านฟ้าเหรอเออ โอ้ไม่เราจะได้ตัวคอไหมเนี่ย เฮ้ยมาอีกเหรอ ฉันก็เอ้ยหน้ากากหวานหน้ากากหวานนี่เอ้ยสวย เอาว่ะเราได้ตัวคอมาแล้วว่ะ โอเคฮะ หลังจากเราได้ หน้ากากหวานมาแล้ว เราก็น่าจะจัดทีมแบบนี้นะ สลับทีม พี วี พี อ่า ซึ่งพลังก็จะลดลงไป แปดพัน เลย เพราะว่าเรา ยังไม่ได้ปั้นหน้ากากหวาน มา เราไปหาตบคนในกิลด์สักหน่อยดีกว่าผมว่า อ่า คนแรกนี่เลย มา พลังห้าหมื่นนะ ก็ ผมว่าเราชนะได้ คนนี้เขามีฟินิกแมนนะ มูเมงเรเดอร์จัสติสแชร์ไป แล้วการโลทำการปล่อยมา แสนหก หายไปสี่ แล้วเจน้อยเขาทำการระเบิดปืนจากกลสวนมา เจ็ดหมื่น โอเค เราชนะชิวๆแล้ว กาโร่สับกลับไปล่วง เจน้อยปิดเกมเลยไหม ห้าหมื่น เรียบร้อยปิดเกม กาโร่ทำ damage ไปแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ มาเลยฮะ คนต่อไป สู้ใครดี หัวหน้ากิลไหม เราสู้ไหวหรือเปล่า เขามีฟูบุกิกับวาคุซันแล้วก็ โคเคสึ มา ไม่รู้นะฮะว่าไหวไหม แต่เราเชื่อในกาโร่ของเรา จัสติสแค่ไปใส่กาโร่ กาโร่ทำการปล่อยหมัดไปจังหวะนี้ แสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล่วงไปสอง เจนอนทำการระเบิดปืนจากก้นเน้นๆแสนหนึ่งเอ้ยฟูบุกิไม่ล่วงเฮ้ย เจนอนล่วงไปแล้วก็ฟื้นกลับมา เขาสวนขึ้นมาเจ็ดหมื่นเก้า จังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ย สวย ฟูบุกิตายไฟนะครับ แล้วฟินิกแมนหงลูกไฟมาแถวหลังก็ไม่เป็นไร สวนกันไปล่วง แล้วก็นั่นแหละครับ กาโร่ปิดเกม โอ้ย คนนี้ตึงว่ะ หัว หัวกิวเราตึงมาก เอาจริงถ้าฟูบุกิเขาไม่ตายเขาก็ชนะผมนะ แล้วก็คนต่อไป คนนี้อะไรมา รองหัวหน้ากิวนะ พลังห้าหมื่นมีกาโร่นะ มาฮะ จัดไป เฮ้ย มูเมงไรเดอร์เขาเร็วว่ะ มูเมงไรเดอร์ผมไม่ได้ ไม่ได้ใส่แบบ full ความเร็วนะ ผมใส่แบบ ของฟ้าที่มันเป็น แบบป้องกัน เอช พี มั้ง แล้วก็แบบมันมี stat รองด้วยอะ มันเลยทำให้มูเมงไรเดอร์เราแบบช้ากว่าคนอื่นนะ แล้วมันได้ stat เยอะไง โอเค มา ปล่อยหมัดหายไปสี่ตัว แล้วก็ระเบิดปืนจากกลเราซ้ำไปที่เจ็ดหมื่นล่วง หมดตี้ครับ สอง combo กาโร่บวกเจนอส มาเหลือใครอีกคนนี้ เอ็กซ์ วี ไอ ไอ คนนี้น่ากลัวนะเอาจริง พลังเขาเยอะด้วย แต่เราไม่กลัว เราซัดเลยอะ มาดิ มูเมนไรเดอร์เราบัฟใส่กาโร่ กาโร่ทำการปล่อยหมัด โอ้ม แสนสาม แล้วก็ระเบิดปืนจากคนย้ำไปที่ สี่ตัว กระดูกหักสีทอง ล่วงไปสอง ล่วงไปสาม เหลือกาโร่ตัวเดียว แล้วก็เจนอสที่หมอบอยู่ กาโร่เข้าสวนมา ห้าหมื่นแปด โอเค ไอโจซีเราใส่ทำลายล้าง เรียบร้อย โอเคฮะ น่าจะ เหลือใครอีกหรือเปล่าที่ พลังเยอะๆ อ่างั้นเราไปสู้กับคนในลานประลองดีกว่า เราไปไต่ลานประลองดีกว่า มาฮะ คนแรก โอเค คนนี้ เราน่าจะสู้ไหว มูเมนไรเดอร์จัสติสแคสใส่กาโร่ เดี๋ยวนี้กาโร่ปล่อยหมัดไป แสนเจ็ด เกือบแสนแปด หายไปสี่นะครับ แล้วก็เจนอสปิดเกมเลยไหม เรียบร้อย ปิดเกมครับ สองคอมโบล่วง มา โอเค คนต่อไป ไหวไหมเนี่ย มา ต้องลองครับ ไม่ลองไม่รู้นะ เฮ้ย เอ้ย มูเมงไรเดอร์เขาเร็วกว่านะ เขาบัฟกาโร่ไปแต่กาโร่เราสับคืนไป แต่ไม่เร็วเท่ากากาโร่แล้วนะ กาโร่เราเตรียมตัวปล่อยหมัด กาโร่ปล่อยหมัด ตับตับตับ แสนหก เอาดิ ล่วงไปสามนะครับผม เจนอสเราระเบิดปืนจากคนปิดเกมให้หน่อยได้ไหม ปิดไม่ยอท้อนะกาโร่ ที่เหลือล้มหมดแล้ว กาโร่เขาปล่อยหมัดคืนมา โอ้ย หกหมื่น โอ้ย เกือบล่วง สับกลับไปล่วง เรียบร้อย มาฮะ คนนี้แหละ เหยื่อรายถัดไป อ่า ขึ้นสปอยมาด้วยนะ ก็ชนะแล้วแหละ มา มูเมงไรเดอร์จัสติสแคทไปใส่กาโร่ กาโร่สับไปก่อน แล้วก็กาโร่ปล่อยหมัด จังหวะนี้แสนเจ็ด หล่นไปสามนะ เฮ้ย เขาสวนมาแสนเจ็ดเหมือนกันว่ะ กาโร่เราสับกลับไป แล้วก็ระเบิดปืนจักรกล ไปแสนสองปิดเกม เรียบร้อยครับ โอเคกันต่อไป อาร์ หก เฮ้ย ไปเดี๋ยวเราขึ้นท็อปห้าสิบ เอ้ย คนนี้ คนนี้มีคิงว่ะ จัดสักหน่อยไหม คิงก็ไม่น่า ก็ไม่น่ากลัวขนาดนั้นนะผมว่า ถ้าแบบเราไม่ช้ากับเขาอะ คิงผมว่าไม่น่ากลัวหรอก มา กาโร่ โดนบัฟแล้ววันนี้ ปล่อยหมัดไป ล่วง หมดทีมเลยหรือเปล่า เหลือกาโร่ตัวเดียว มาเรียบร้อย เจนอสปิดเกมไป เรียบร้อยครับ ปิดเกม คนต่อไปอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด นะ มีบาคุซันกับ ฟูบุกินะ เราสู้ไหวไหมวะ นะ ลองดูมา คนนี้จะหยุดเราได้หรือเปล่า มามูเมงไรเดอร์เราบัฟเปิดก่อนเลยใส่กาโร่แต่เราเอ้ยเราเร็วกว่าว่ะกาโร่ปล่อยมาไปยังวันนี้แสนสี่นะ ล่วงไปสาม แล้วก็ฟูบุกิเขาสวนกลับมา โอ้แสนเจ็ดโคตรแรงอ่ะ เอาดิสวยเข้าไปสวย เอ้ยมีโอกาสชนะ ไประเบิดปืนจากก้นปิดเกมให้หน่อยสวย สวย โอเคอันดับยี่สิบเจ็ดแล้วว่ะ ไอดีเราก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยมาคนต่อไปโอ้โอ้ผมว่าไม่ไหวละเราเราหยุดแค่นี้ไหม เอ้ยคนนี้เอ้ยผมว่าเราอาจจะไหวนะสำหรับคนนี้มามา อันดับสิบสองอ่ะ ลองไหมลองอะไร ไป น่าจะไปได้แค่นี้แหละผมว่าที่เหลือน่าจะ อันดับมากกว่านี้ผมว่าน่าจะไม่ไหวละ เอาดิ มูเมนไรเดอร์บัฟเหรอโลสับกลับไปมูเมนไรเดอร์เราบัฟสวนกาโร่แซงความเร็วมาหรือเปล่า แซงความเร็วมาทำการปล่อยหมัดไปแสนสี่นะ มูเมนไรเดอร์เขาหล่นไปโอ้โห แพ้แน่เลยว่ะ เอ้ยเขาส่งมาเก้าหมื่นเอ้ยไม่แรงมากแต่ทีมเราหายไปสามแล้ว มาปิดเกมให้หน่อย เจนอส แสนสามอาชูล่าไม่หล่นโดนสะท้อนตายโอ้เรียบร้อย อาชูล่าเขาอืดจังเลยอ่ะเหลืออาชูล่าตัวเดียวสวย สับมันสับมันเหลือตัวเดียวเอง กาโร่ปิดเกมไป เฮ้ยชนะว่ะเอาว่ะ อันดับขึ้นที่อันดับสิบสองแล้ว ก็มาดิครับโอเคผมว่าคนนี้ไม่น่าไหวละ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่วันที่สามนะครับผม
ああ、期待して。